เอาดอกนี้1,440 บาทครับยี่ที่คูณ10แล้วจ่ายเคมาอีกครับ800ไว้อีก1ตัวตัวใหญ่มากโอ้ยจ่ายมา120นะ จ่าย10ต่ออีก1,200มีไว้อีกนะ พี่ไม่จ่าย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์บัสยอดนักปั่นนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งเอเทคสาวถ้ำพีจีนะครับเกมค่าย PG ครับลุยกันเลยครับผมมีอยู่ 6,800 นะครับ 1,800 มันซื้อไม่แพงผมจำได้จัดไปครับ 5,000 วัดใจไปเลยครับเจ๊งไม่เจ๊ง5ตัวไปสวย12หมุน ไปครับ วัดใจไปเลย สวย แรกก็ไม่จ่ายละ จ่ายเคมา80 บาทนะครับ ปรับตัวคูณไป4ไม่โอ้ยจ่ายคิวมาอีก640มีวายอีก1ตัว2ตัวจ่าย10มาอีก960 บาทนะครับ โอ้ยโอ้โหไม่จ่ายต่อว่ะได้มา1,680นะ เอาดอกนี้1,440 บาทครับยี่ที่คูณ10แล้วจ่ายเคมาอีกครับ800ไว้อีก1ตัวตัวใหญ่มากโอ้ยจ่ายมา120นะ จ่าย10ต่ออีก1,200มีไว้อีกนะ พี่ไม่จ่าย ได้มา3,600ก็มาดิ ก็มาดีจ่ายเจมาครับ240 บาท ไปครับอีก6สปิน อู้เจออู้เจอ อู้เจออีก4ไม่จ่ายแล้ววะ เฮ้ย อ่ะจ่ายคิวมา90 บาทนะ อีก2สปินจะหมดแล้วสุดท้าย เรียบร้อยครับไม่จ่ายครับ ได้มา 5,630 กำไร630 บาทนะ เอ้ย 7,500 โอ้โหไม่ได้นะขาดอีก50 บาทนะฮะ โอเคผมน่าจะไม่ work กับการปั่นหาแล้ววะ โอเคครับเดี๋ยวไม่ได้ซื้อนะไปครับ 5,000 กำไร630 บาทนะฮะเมื่อกี้ เหลืออยู่655นะ ยิบปั่นไปมาละ150เยอะจัด เอามาครับ480 ไอเจต่อครับ1,400มีใบหนึ่งตัว ไม่มีตัวจ่ายแล้วนะ นำมา1,930 บาทครับ เอานี้มา960เฮ้ยเขาก็จ่ายดีเหมือนกันนะ ไอเจมาอีก300ฮะ วายอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางเหลือเกิน อีก4หมุน ยังไง ยังไง เอาอันนี้ มา มา ต้องมา ต้องมาเอาได้ลุ้นอีกรอบ กี่ช่อง ถึกถึกถึกถึงโอเค นายเขียวมาครับ1,200 1,600 1,600 1,600 1,600เอาใจเจมาอีก300ฮะ สุดท้าย โอเคทำไมได้เท่าเดิมเลยวะ อ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย5ตัวเหมือนเดิมไปเดียว ไม่รู้ว่าจะกำไรหรือขาดทุนเราก็ต้องไปแล้วนะฮะเพราะมันถ้าซื้อมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ อ่ะจากเคมาครับ320เปิดมาคูณ4ได้เค้กแล้ว รอบนี้เจ๊งนะ เอามา660วายอีก1จ่ายเจมา40เอาดิ เจ๋งไปดิไอเนี้ย เอามา600ฮะ เอ้ย เอามาครับ1,800ก้อนโตยังไม่มาเลยนะครับอีก2สปินจะหมดแล้ว1สปินสุดท้าย สุดท้ายโอ้โหจน 3,500 เกลือสัสๆเฮ้ยเราซื้อไป3ครั้งแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามช่องซุปเปอร์บัตด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ